สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังแรงใจที่มีให้กันมาเสมอค่ะวันนี้ได้ข่าวล่าสุดมาว่าคนนอนเถียงนาหน้าขาวหน้าสามเหลี่ยมนะคะออกจะมีอาการเพ้อๆแล้วค่ะท่านผู้ชมเพ้ออย่างไรนะคะลองมาฟังดูนะคะว่าเมื่อคืนก่อนเนี่ยเขาขึ้นไลฟ์สดนะคะก่อนที่จะทาแป้งแต่งองค์เรียบร้อยก็ทำท่าตะมุตะมิงุงิออกอาการ แต๋วๆนิดๆนะคะแต่ก็ไม่แน่ใจเพราะเคยมีพี่สาวของเขาสมัยก่อนเขาเรียกอีตาอีโหเดี๋ยวนี้เขาเป็นพี่แล้วสมัยสองพี่สาวเนี่ยเคยว่าเขาแล้วเขาก็บอกว่าอยากรู้ว่าเป็นหรือไม่เป็นให้มาลองให้กลับมาเมืองไทยก็เคยโต้ตอบกันแบบนี้นะคะแต่วันนี้เขาจูบปากกันแล้วค่ะท่านผู้ชมก็เรียกพี่ตาพี่โหสนิทปากมากเลยนะคะเอาเป็นว่าเรื่องของเขาแล้วกันเราไม่เกี่ยวนะคะเขาจะจูบกันถึงไหนก็ไม่เกี่ยวค่ะเราไม่เกี่ยวเรามาตามกันต่อค่ะว่าเขาออกอาการเพ้ออย่างไรนะคะคือตอนนี้ใกล้จะถึงวันที่จะ สืบพยานนัดแรกแล้วนะคะปลายเดือนมิถุนายนยังไม่จบวันนี้นะคะยังไม่จบแค่สืบพยานวันแรกจะต้องเป็นพยานฝ่ายโจทก์ก่อนใช่ไหมเท่าที่ฟังมาจากช่องทนายอุทัยนะคะถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพราะว่าแม่หมอก็ไม่ค่อยชำนาญเรื่องกฎหมายเท่าไหร่ได้แต่รับฟังแล้วเอามาเล่าต่อนะคะเรามาต่อค่ะพอเพ้อเสร็จแล้วเขาบอกว่ารอบนี้ นั่นคงจะหมายถึง ศาลตัดสินชั้นต้นเลยก็หลายท่านฟันธงมาว่าคงไม่เกินปีนี้ นะคะคงไม่เกินปีนี้รออย่างมากก็ธันวาคมนะคะเราจะได้รู้ผลการตัดสินแต่ว่าคนหน้าขาวสามเหลี่ยมทาแป้งเนี่ยนะคะเขาฟันธงค่ะเขากล้าฟันธงเลยว่า 1,000,000% ฝ่ายโจทก์ต้องชนะ แล้วเขาก็พูดบอกว่าถ้าไม่ชนะนะแล้วก็เงียบไป อันนี้ไปฟังของเขาได้เลยค่ะไม่เป็นไรไม่ได้หวงยอดวิวไปชมกันเลยค่ะแม่หมอขี้เกียจเอาเสียงเข้ามานะคะไปชมก็เลยว่าเขาพูดแบบนี้เขาบอกว่าฝ่ายโจทก์ชนะ 1,000,000% แต่ถ้าไม่ชนะนะเขาก็เงียบไปเขาก็บอกว่าคงไม่ใช่อ้าว ก็ใช่สิ ก็ถูกที่พูดถ้าไม่ชนะก็คงไม่ใช่ก็ถูกแล้วจะพูดทำไมพูดเอาใจ FC ทำไมไอ้ 1,000,000% เนี้ยยืนยันมาจากไหนถามจริงไอ้ข้อมูลที่บอกว่าครอบครัวที่บ้านครอบครัวนั่นคือครอบครัวหลาโพใช่ไหมครอบครัวผู้สูญเสียรวมด้วยใช่ไหมว่าเป็นผู้รู้ดีที่สุด ใช่ไหมแต่ว่าผู้รู้ดีที่สุดเนี่ยก็กักข้อมูลหลอก FC ไปวันๆส่วนคนที่ไม่รู้อะไรเลยถูกปรับปรำว่าเป็นจำเลยเนี่ยเขาก็ ไปตามประสาเขานะคะเขาไม่ได้สนใจนะคะเขาก็ยังคงมีคนติดตามมีคนชมอยู่ตลอดเวลาส่วนคนนอนนาหน้าขาวทาแป้งกับครอบครัวผู้สูญเสียก็ต้องสร้างคอนเทนต์ต่อไปค่ะ คิดว่าเขาคงไปตกลงกันเรียบร้อยนะคะว่า หรือไม่ก็ตกลงกับฝ่าย บ้านกกอกด้วยซ้ำไปชาวบ้านเนี่ยผัดกันด่าไปด่ากันมาแม่หมอพอจับทางได้แล้วว่าเมื่อไรที่ ยอดวิวตกนะคะจับทางได้จริงๆแม่หมอไม่ได้ใส่ความแต่อยากให้ FC ของแม่หมอได้ฟังได้ตาสว่างนะคะจริงๆเนื้อหาเรื่องนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะพอ ยอดติดตามเริ่มตก ก็มี นางคนหนึ่งนะคะมาหาเรื่องจ้องฟ้องคนนู้นฟ้องคนนี้เขาเรียกนางอะไรนะคะอ๋อ จะเรียกชื่อว่า เขาเสนอตัวเขาเป็นผู้มาสอดแนมแต่คงไม่จริงค่ะผู้สอดแนมรูปลักษณ์ลักษณะอย่างเงี้ยทำไม่ได้ละค่ะกระปุ้งกระปี้อะไรก็ไม่รู้เหมือนคน ไม่เต็มอะค่ะนางเยิ้มอะค่ะเรียกนางเยิ้มแล้วกันก็ไม่อยากไปก้าวล่วงเขาแต่ฟังดูแล้วมันไม่น่าจะใช่ส่วนชุมชนกกอกนะคะรวมทั้งฝ่ายผู้สูญเสียตอนนี้กกอกแบ่งชัดเจนคือฝ่ายจำเลยกับฝ่ายโจทก์ฝ่ายโจทก์เนี่ยพอเริ่มเงียบก็ด่าฝ่ายจำเลยนะคะก็ดีพอดีเลยจำเลยฝ่ายจำเลยดิฉันไม่ได้พูดถึงตัวจำเลยนะคะเอาเป็นฝ่ายจำเลยก็พอดียอดกำลังตกก็เลยด่ากลับ FC ชอบค่ะด่ากันไปด่ากันมาด่ากันไปสัก 4-5 คลิปเอาเริ่มเงียบไม่มีอะไรจะทำแล้วก็เดี๋ยว คอยชมนะคะ FC คอยฟังต่อไปหลังจบเรื่องนางรำอายุรวมหมื่นปีไปแล้วเดี๋ยวก็มีเรื่องอื่นมาขุดกันอีกนะคะเดี๋ยวพอคนถูกขุดว่าเป็นคนแก่อายุมาก คราวนี้ต่อเรื่องอะไรรู้ไหมคะต่อเรื่องที่ฝ่ายผู้สูญเสียเคยมายืมเงินยืมทองสมัยก่อนเขาก็เลิฟกันดีนะคะสองฝั่งถ้าไม่มีเรื่องผลประโยชน์ขัดกันก็พาบรรลัยประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าฝ่ายผู้สูญเสียมองเห็นได้ชัดว่าฝ่ายจำเลยเนี่ยได้ผลประโยชน์มากมายซึ่งไม่น่าจะควรได้นะหมายถึงในความคิดของทางเขานะคะไม่ใช่ทางผู้ที่จะมอบผลประโยชน์ให้ทางเขาคิดว่าไม่สมควรจะได้เพราะว่าเขาเป็นผู้สูญเสียเขาสมควรจะได้รับผลประโยชน์นั้นๆนะคะเราก็มาตามกันไม่เป็นไรแต่อย่าหลงประเด็นนะคะพอเขาเริ่มด่ากันท่านผู้ชมสังเกตเลยนะคะสาระไม่มีอะไรก็เรียกท่านผู้ชมแม่หมอก็ไม่อยากทำอย่างนั้นนะคะอยากได้สาระแต่ตอนนี้มันหาสาระไม่ได้ก็เลยต้องทิ้งคอนเทนต์ไปชั่วคราวไปทำอย่างอื่นที่ตอนนี้ดูว่าค่อยๆทำไปแล้วหวังว่า FC จะกลับมาชื่นมาชมแล้วก็มาดูกิจกรรมหรือดู คอนเทนต์ดีๆอีกครั้งนะคะวันนี้แม่หมอจะเปิดสำนัก อีกครั้งนะคะอันนี้เปิดหมายถึง จะมีการไลฟ์สดนะคะเวลาคนมาเข้าสำนักซึ่งเมื่อก่อนไม่เคยทำนะคะแต่วันนี้ได้ขออนุญาตน้องเขาแล้วว่าจะขอไลฟ์สดแต่ปิดหน้า ก็ตามมาชมกันนะคะส่วนคนนอนนาก็เมายากันยุงหรือยาฆ่าหญ้าหรือกาแฟลดน้ำหนักต่อไปค่ะท่านผู้ชมอย่าไปเชื่อว่าชนะ 1,000,000% นะคะไม่มีคำนี้ค่ะเรารอกันไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าฝ่ายโจทก์ร่วมเนี้ยเราเห็นแววแล้วใช่ไหมคะโจทก์ร่วมซึ่งไม่ใช่ฝ่ายอัยการฝ่ายอัยการคือฝ่ายบ้านเมืองที่ฟ้องจำเลยนะคะฟ้องเอาผิดจำเลยฐานเจตนาฆ่าคนตายอันนี้เรารู้แล้วแต่ฝ่ายโจทก์ร่วมเนี่ยขอมีส่วนร่วมถ้าหาก คดีชนะจะขอเรียกร้องสินไหมทางแพ่งต้องแยกกันตรงนี้แต่ท่าทีตอนนี้ฝ่ายโจทก์ร่วมนะคะซึ่งพาทนายมา 3-4 นายแล้วประกาศว่า ไม่รับค่า วิชาชีพซึ่งเป็นไปไม่ได้นะคะไม่งั้นจะผิดมัญญาทนายแต่นายคนที่พามาเนี่ย ต้องเอ่ยชื่อเลยนะคะ หัวหน้าโจทก์ร่วมเนี่ยตอนนี้ยุ่งวุ่นวายกับทำคดีน้องดารามากแล้วก็เห็นได้ชัดว่ามีโอกาสชนะมากๆชนะฝ่ายเจ้าหน้าที่นะคะเขาก็คิดว่าน่าจะเททางโจทก์ร่วมมากกว่าเพราะว่ามาก็ไม่ได้อะไรแล้วได้ยินข่าวมานะคะได้ยินข่าวมาซึ่งน่าจะเชื่อถือได้นะคะว่า ได้รับค่าจ้างได้รับค่าใช้จ่ายให้มาเปิดเรื่องบ้านกกอกนะคะเข้าร่วมกับฝ่ายโจทก์ร่วมถ้าไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นไปไม่ได้ค่ะแม่หมอฟันธงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะรับงานนี้เพราะเขาหาทนายมา3คนต้องมีค่าจ้างให้ทนายค่ะทนายแถวมุกดาหารค่ะต้องมีแน่นอนค่ะอันนี้แม่หมอแค่เอาแค่ 100% มี 100% แน่นอนไม่มี 1,000,000% ค่ะ 100% ก็เต็มที่แล้วค่ะท่านผู้ชมนะคะรอชมต่อไปอาจจะไม่มาศาลในวันนัดแรกก็ได้ปลายมิถุนายนนี้เพราะว่าไม่ไหวจะเคลียร์นะคะมันแพงค่าใช้จ่ายมันแพงอยู่ตอนนี้ถ้าเกิดคดีน้องดารา ท่านประธานชนะขึ้นมาเนี่ยนะ ฝ่ายนะคะฝ่ายประธานชนะขึ้นมาประธานเหยื่ออะไรเนี่ยล่ะชนะขึ้นมาแล้วก็เจ้าหน้าที่เป็นฝ่ายแพ้เนี่ยนะคะเขาจะลุยต่อแน่นอนดีกว่ามาเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแถวกกอกมุกดาหารนะคะขอขอบคุณที่ฟังจนถึงตรงนี้แล้วติดตามกันต่อไปค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย